อ่ะกลับอุ้ย ชีพหายแล้วรถกูเป็นอะไรเปล่า ค่อยไปดูที่บ้านเขาแล้วกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะเอาเจ้า ke30 นะครับ ไป ให้ กับช่าง M Modify นะครับผมเป็น DIY นะครับ เขาติดตั้งเกจวัดน้ำมันให้นะครับผม ก็คันนี้นะครับไม่มีเกจวัดน้ำมันมีแต่ว่ามันเสียหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ให้ ช่าง M Modify ติดให้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูผลกันเลยครับว่ารถจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกจตัวนี้จะเป็น เกจดิจิตอลหรือว่าเป็นแบบเลขนะครับผมเป็นตัวเลขไปแบบเข็มหมุนขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ช่างเอ็มเขาส่ง <coughs> ขออภัยนะเมื่อวานนี้ช่างเอ็มเขาส่งรูปเกจวัดมานะครับผมเขาบอกให้รถเข้าไปที่บ้านหน่อยพอดีผมไม่ว่างนะครับก็เลยขอมาเป็นวันนี้นะ ก็เลยน่าจะได้นะครับ โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you're first.
โซนชลบุรีก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าแถวอำเภอที่ผมอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีนะครับ มีก็เป็นรุ่น ke70 เป็นรุ่นอื่นนะครับผมเป็นพวกโดเรมอนอะไรเงี้ย แต่ ke30 ยังไม่เห็นเลยนะฮะ ในเขตนี้ ก็ค่อยๆทำไปเนาะค่อยๆทำรถไปเรื่อยๆครับ จะไม่รีบทำนะผมทำไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่ารีบทำงบเรามันจะหมดไปนะ ตรงนี้ต้องใจเย็น <laughs> ใจเย็นที่สุดอ่ะ เฮ้ยสวยแล้วไง น้ำมันผมไม่ได้เติมมาด้วย แล้วเขาจะวัดรู้ไหมเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าน้ำมันมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ความสำเร็จในการติดเกจครั้งนี้นะครับผมเกจน้ำมันนะฮะ รถเราแรงสักอย่าง กลัวอะไร กลัวอย่างเดียวนั่นแหละครับกลัวจะเข้าไม่ได้ เอาแล้ว เอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไง ยังไงต่อ โอ้ยลำบากนิดหน่อย ต้องปีน อุ้ยเขาได้ไหมนะ ไปเข้าทางนู้นดีกว่า โอ้โห ซุปเปอร์หินนะครับคุณผู้ชม จะเข้ายังไงครับเนี่ยโอ้โหต้องใจเย็น โอ้หินบาดด้วย นี่แหละครับเขาว่าของดีของเด็ดต้องอยู่ในที่ลึกลับนะครับ เอาแล้วไง ช่างเอ็มเล่นผมแล้วไง ไปกลับรถก่อน <laughs> กลับรถตรงไหนได้บ้างอ่ะ กลับรถตรงไหนได้บ้างอ่ะ ตรงนี้เหรอ อ่ะกลับอุ้ย ชีพหายแล้วรถกูเป็นอะไรเปล่า ค่อยไปดูที่บ้านเขาแล้วกัน อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชม ต้องได้สิ รถเราอุ้ย อุ้ย รถเราไม่ได้สูงเกินไปแต่มันต่ำเกินไป สิบหายแล้วไง ใจเย็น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 ไอ้ลูกชาย อุ้ย ใจเย็นไอ้ลูกชาย ใจเย็นไอ้ลูกชายพ่อ <laughs> อีกนิดเดียวนะหนูนะ พ่อไม่อยากให้หนูเจ็บตัวมากกว่านี้ ช่วงล่างจะพังเอา ของดีของเด็ดต้องอยู่ในที่ลึกลับนะครับทุกคน ลงได้ไหมเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว กำลังรื้อสายไฟอยู่เลย